ง่วง หิวป่ะหิวป่ะหิวป่ะ ฮะ กินอะไรอ่ะ
ออกมากินไส้กรอกกับพี่แม็กเมื่อกี้
โอ้โห เบนซ์จัดเลยเบนซ์
ชั่วร้ายป่ะ
จัดเลย
หิวเว้ย
เอาอะไรหยิบมาเลยมาเดี๋ยวช่วยกิน
ไม่ทนได้หรอก เป็นพรีเซนเตอร์เลยไปถ้าจะกินขนาดเนี้ย
มาเร็วอยากกินอะไรเปล่า
ได้ก็ดีดิเอาเปล่าเอา
ฮะ กินอะไรก็กินเอามาเลยเดี๋ยวช่วยกิน อ้าวใครเอาสัน คนล้านคนบนโลกแห่งนี้ คนที่จะไปได้ คนเดียวได้ สักที
สวยมาก สวยจริง
แกก็ดูรีรันแล้วไม่ใช่เหรอ
FIGER แค่นี้ก็ทำให้เธอดูดีขึ้นมายังไงฉันก็อาจจะละสายตาคนเดียวดีที่
ไฟอะน้อง ไปกับพี่เปล่า
เขาว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่ดีบนหน้าเลย
ก็พี่กลัวเขาอะเบนน่ะ
เออ
อันนี้ไปกดสิวมาเหรอบีบสิวเหรอ
เออใช่
เดี๋ยวบีบมันเป็นหมดเลย
จริงอ่ะ
ก็ใช่เนี่ย
แหละ
บีบสิวเนี่ย
บวมหน้าบวมเหมือนกัน
เห็นปะ
พี่โบ๊ทไงเหมือนพี่
สิวบวมเหมือนกัน
อะไร
ไปนอนบาจูน
เฮ้ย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 
อยากเล่นด้วยเหรอ
ฮะ
โอ้ยพี่เบนบ้าจี้เหรอ
บ้าอะไรล่ะ
ทุกคนพี่เบนบ้าจี้
เช็ดด้วย
เช็ด
ไปหยิบมาเช็ดไปล้างน้ำแล้วกินเบนเปลือง
ทิ้งพี่เบนซ์เอาใหม่
ยังจะมีหน้ามาบอกอีก
ล้างน้ำแล้วกิน มาล้างน้ำเรากิน
ไปล้างน้ำ
เตะทำที่เดิมแล้ว
เอาผ้ามาเช็ดก่อนเดี๋ยวมัน
เช็ด ด้วยมาเดี๋ยวเช็ดให้เราเป็นคนทำ
อะไรเหนียวเหนียวเนี่ย
ไม่พี่เบนอะทำตัวเองเท่านั้นแหละ
ใครกินเอแคร์บ้างอ่ะ
ดูดิ
กินไม่ได้คอเลสเตอรอลสูง
กินกิน
โอ้โหเสียดายอ่ะ
ทำไมไม่แกะกันวะ
กินเลยแล้วกัน
อยากกินแต่ว่าแปรงฟัน
ผมว่า
กินข้าวเลยนะ ไม่ใช่ไง
นู่นเลย อกไก่ เป็นไร
นี่ไม่คิดมากเลยใช่ไหม
ฮะเฮ้ยไม่เลยผมง่วงมากไม่คิดเลยจริง
คุยกับต้น ชอบเล่นในห้องน้ำไงพี่
ปากกาใครวะเนี่ยเยอะแยะไปหมด
เร็วเล่นเกมเหรอครับ
กินอะไรดีวะ
กินอะไรก็ได้เอาเลย
ไปไหนอะ
ไม่ไปอยู่นี่ฮะ หยอมนั่งเล่นนอก
ไม่อีกอะทำไม ไอ้หมอ
ไม่เอ็มอ่ะ
ก็ชวนกันแบบนี้แหละแล้วก็อ้วน น้ำหนักขึ้นมา4 โลหาว่าจะสร้างมัน ก็กินกันแบบนี้
ตัวเองทั้งนั้นเลยถูกต้อง กระทั่งแม่งขี้โกง
เออ จริง
เราไม่ก็กินแค่เนี้ย
ไม่เคยยอมรับความจริงเลย
เราไม่ได้กินควายนะเว้ยน้ำหนักที่ขึ้นทีเดียว4 โล เราก็กินข้าวปกติถ้าเรากินควายแล้วน้ำหนักขึ้น4 โลว่าไปอย่าง
กินแบบนี้ น้ำหนักขึ้น4 โลบอกกับข้างหัง
ไปโทษตาช่างอีก
เอาจริงไหมล่ะพี่ถ้าเรากินควายไปตัวหนึ่งอะค่อยว่ากันว่าน้ำหนักขึ้น4 โล
วัวควายตัวนึงก็ไม่น้อยนะมัน
กินดึกไม่อ้วนกินเลย แคลอรี่ไม่เกิน
น้อแกะสวยด้วย
น้องต้องโดนหน่อย หยิบ
พี่แม่กินได้แสดงว่าเราก็กินได้
กินได้หมดเลยไม่ใช่พี่แม็กกินไม่กินกินได้หมดเลย
เรากินบะหมี่เป็ดไหม
อืม
หนักไป
อืม
หนักนะ
เหรอ
อืม
เคี้ยวซ่าไหม
ไม่เอา ไปเลยไปเลย
อะไร
โอ้เสื้อตัวนี้ใส่บ่อยนะ
พี่ตูน พี่ขอกินนี่หน่อยเดี๋ยวนะพี่ขอกินแค่ชิ้นเดียวเองนะ
พวกกูมัว
ฮะ
เออไปเอาอันนี้มากินดีกว่ามาริวอย่าไปแย่งคนอื่นเขากินอีก
นะ
ขอกินหน่อย
ชอบตรงนี้
ร้อน
อ่ะขอกินหน่อย กินป่ะ
แบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกแย่งแบบนี้เขาเรียกขอเข้าใจไหม
เมื่อกี้ยังไม่ห่อ
ไม่รู้วันนี้อิ่มแล้ว
มา
อย่างที่บอกอะเดี๋ยวถ้าใครได้ออกไปใช่ไหมเดินเข้าเซเว่นก็
เออเนี่ยไส้กรอกอะเซเว่นเห็นไหมเดินไปปุ๊บแล้วก็หยิบกินเลย
เอออร่อยเลยก็เดินเดินออก
ออกเลย เขาก็วิ่งไปตามน้องครับ
โอ้ลืมตัวลืมตัว ไม่เห็นนะ
ให้เขาไปเล่นเถอะมันก็ต้องมีคนเล่นด้วย
ผมไม่เห็นเข้าใจเลยอะไรคือลืมตัว
ไม่เคยไว้ใจอะไรเลยจาก
มีรูปเราติดเซเว่นหนู
ตอนนี้ยัง เฮ้ยแต่ไม่แน่เพราะจะเป็นแบบรูปที่เขาแบบโหวตเลยผมว่าต้องโผล่ในเซเว่นแหละ
เคยเห็นเหรอพี่ เคยเห็นว่ามีเหรอ
เคยเห็นไหม
พี่เคยเห็นป่ะ
ไม่เคย โอ้ตอนที่เราจะมีรูปโหวตก็เราเข้าบ้านหมดแล้วนะ แต่ก็รู้สึกดีนะถ้าออกไปข้างนอกแล้วแบบมีรูปเรา แต่แน่ๆในจังหวัดเราก็ต้องมีอันนี้ในกรุงเทพก็มีกัน
ผมว่าไปซื้อเบอร์เกอร์เนี่ยลาบหมูอ่ะ
มีรูปเราถืออยู่
หรือไม่เป็นรูปเรากินอยู่อ่ะ
โอ้โห
วุ้นเส้นมันไม่อ้วน
700 กว่าแคลอ้วนเว้ย
700 กว่าเหรอ
700 กว่าแคลบ้าไปละ
จริงๆไม่วุ้นเส้นอันเนี้ยอ้วน
อ๋อที่มันอ้วนเพราะมันใส่หลายอย่างแล้วกุ้งก็อ้วน
ไม่เพราะมันเป็นน้ำมัน
อ้วนมาก
กลัวไหมน้ำมัน
มันต้องเป็นแชร์
ไม่น้ำเหล่า
มันต้องแชร์กันกินมันถึงจะไม่อ้วน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เบนกินคนเดียวหมดแล้วคำเดียวอ่ะ
อ้าว แกล้งแล้วก็หนีไม่ให้แกล้งคืนอ่ะ
ที่
มาพี่โบ๊ทเล่นไอ้นี่กัน
แม็กกินจัดหนักมากมากอ่ะ
ไม่เป็นไรวิดพื้นแล้ว
แพ้วิดพื้น 5 ที
เกี่ยวไหม
สบาย
เดี๋ยวแพ้แบบ2 แต้มนะ2 แต้ม
ที่โกงแล้วมันก็อยู่อย่างนี้ก็ไม่ต้องรีบ
เฮ้ย เฮ้ยมึงเฮ้ย
พี่เบน นี่คือหัวเราะใช่ไหม
ตูด
มาแล้ว ลุกขึ้นมา
ใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าหลบสองคนมันก็คือหล่นใช่ไหม
โอ้ย
อืม
พี่โบมันบอกว่า พี่โบมันเล่นว่าหล่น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 คนแรกก็หล่นก็คือหล่น
เป็นก่อน
ไม่ก็มันหล่นไปก่อนปะวะ
อืมใช่
เทพประอุตส่าห์เก่งนั่งนาน
นี่ก็ งอแล้วไงเฮ้ยพอมันอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ป่ะวะถึงจะมังนะป่ะวะใช่ป่ะเรายิ่งอย่างนี้ก็ไปข้างหลังดิ
ไม่รู้
นะกินอะไรเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขอเอาชนะพี่โบ๊ทแป๊บนึง
จูนใหญ่อย่างนี้
นอนเลยก็ได้เดี๋ยว
เปล่าจะถึงหน้าของสู
หลบ
อุ้ยแต่อยู่
ก็บอก
หนึ่งเท่า
เดี๋ยวเปล่า
เบนมึงเยอะแรงเยอะ
อุ้ยจังเลยต่อ อีกแล้วค่ะแล้วแพ้ต่อ
ฮัลโหล
แอะ
แม่รีบตื่นตอนนั้นลูก
มา
สี่
ไม่มีบทลงโทษใดๆทั้งสิ้น
ห้า
ผมไม่อยากเล่นกับผู้หญิงเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มาเล่นกัน
ไม่กล้าเล่นแหละ
เบนซิทอัพ10 ทีได้แบบนั้นอ่ะ
ไม่
โอ้เรื่องนี้ไม่หนุกไม่มีอะไร
เอาได้ได้
มันไม่มีเป้าหมาย
เบน
ชอบชาติเนี่ย
นกบิน เบนเร็วเบนไอ้เบนหญิงเอาให้มันโดนซิทอัพ10 ที
ดูหรอก เว้ย
อุ้ยเฮ้ย
โอ้
มันรีบทำอะไรวะ
น้ำหก
แล้วมันจะล้มด้วยนะเมื่อกี้
โอ้ยขำว่ะ
ต่อแล้วมั้ง
เอาไอ้สีส้มมาเช็ดมาเร็ว สีส้มอ่ะ เบนอย่าแพ้นะเบน
โอ้ยตอน
เบนเบน
พี่โกง
โกง พี่โกงผลักแขน
เขาให้มืออย่างเดียว
ผลักแขนโกง
อ้าว
ผู้ชายอะไรขี้โกง
โกงอ่ะ
พี่โกงยิงแพ้แล้วเนี่ย หนึ่งเท่า
1-1เสมอดิว
เจ็บนมอ่ะ
ไอ้แมนน่ารักอ่ะ
เฮ้ยยังเว้ยไอ้มันยังอยู่ได้ ระวังเข้าหน้ากันนะ
ไม่ต้องกลัวหรอก
ไอ้เบนมันผลักแรงเว้ยเบน
เออพี่เป็นแรงมาก
เออไม่กล้าเล่น
แรงเยอะ
ไม่พี่พูดถึงแกแล้วแกผลักแรง
ก็ใช่ไงไม่กล้าผลักเหล็กแล้วเนี่ย
ออก
พี่เล่นกับหนูพี่เบนซ์ พี่เบนซ์ต้องเล่นกับหนู หนูเป็นคนแรงน้อยที่สุดในผู้หญิงแล้ว
มันไกลไปป้าเบน
มันต้องเล่นกัน ไม่อยู่พี่เกมไม่ได้ไม่ขอโทษเอาใหม่เอาใหม่
อ้าวอะไรวะ
แพ้แล้ว
ใหม่พี่เบนซ์อะกวน
โอ้ย
ต้องเล่นกับพี่แม็ก
โอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยเบนแพ้
เบนซ์แบบมันกดไม่ได้เว้ย
เบนลงไปเลย เบนลงไปเลยจับขาจูน
โอ้
จับขาจูน
โอ้ เขาท่านนี้เลยเหรอ
ดีจัง
ไป หน้าท้อง
ขึ้นมา
หนึ่งเฮ้ย
ห้าม
ดีดีดี
ไม่เอาทำไมเป็นต้องทำวะ
มาที่เป็นไฟมาเล่นกัน
มาเป็นโกรธ
เอาเหรอ
ไป
มันเล่นกับพี่
โอ๊ย
โอ้จูนกว่าจะผลักล้มได้
ออกกำลังกายไง
เฮ้ยหนูเป็นคนล้มง่าย
มา ตีขาขึ้นมาตีมาถึงที่สิ สอง
โอ้ไม่ว่าโอ้ย
สอง สามเก่ง
ยกมือมาสิลูก
น่ากลัว
มันร้องดังมากอ่ะ
น้องมันดู
อ้าวพี่แพ้แล้ว
แล้วแกล้มมาเมื่อกี้
เอาใหม่ขยับมานี่
ไม่ลง
ขยับมานี่ขยับมาหน่อย
พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงอ่ะ7 โมง
ไม่รู้ เดี๋ยวก็เจอกัน
พี่เป็นก็ตีนอ่ะ
บายบายพี่ เออ
อ่ะ
อาจารย์ เสียงแหลมมาก
กลัวโดนใช่ปะ ไอ้กับผู้ชายนี่
อืม
เพราะเขาบอกเขานอนหลังเราสักพักหนึ่ง เขาก็นอน
ไม่แต่เขามีเวรเปลี่ยนอยู่แล้ว
อืม
เขาก็มีเวรเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่สี่คนนั้นอะ
อ๋อ
นอนหลังเราตื่นก่อนเรา สี่คนอยู่แหละ
ก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นี่แล้วเนาะ ตอนเดินสายอ่ะ
อืม
มันต้องมาถึงก่อน ไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย
ฉันกลายเป็นลงมาให้สุดมือ
ก็ว่าหายไปไหน
ไม่ได้กินอะไรเหรอ เห็นสระน้ำอย่างนี้แล้วแบบ ตอนแรกคิดว่าแม่งไม่เหนื่อยว่ายไปกลับอ่ะ
เล่นไหม
โคตรเหนื่อย
เหนื่อย
แล้วสระใหญ่ๆมันเหนื่อยกว่านี้เยอะเลย เขาน่าจะทำดีๆกว่านี้
อ๋อนี่ก็ดีแล้วนะ
หมายถึงว่าพวกใบไม้อะไรเงี้ย
มันไม่ได้นั่นแหละมันเขาปลูกไว้แถวนี้ไง ลมมันแรงมากอะเวลาฝนมันตกอะ มันเป็นกลางแจ้งไงมันไม่ได้แบบมีโดมมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ นี่คือปูนจริงๆเหรอเนี่ย
อ้าว
ที่เราเหยียบเนี่ย
โฟมมั้งครับ มันดูเป็นปูนนี่แบบเนาะ
เออ มันไม่ใช่ของจริงอะ Wisdom
เครียดใช่เปล่า
ไม่เครียดเครียดอะไรอ่ะ เออไม่เครียดจะนอนยัง ไปปะ
เดี๋ยวพี่หยิบให้ ล็อกให้เดินออกมาแล้วก็เดินเข้าไปเนี่ย
นี่ถ้าเราเดินออกไปมันก็เดินได้นะ
เดินไปดิ
เดินออกไปเรื่อยๆตังค์ก็ไม่มี
ก็บอกแล้วจะหนีออกจากที่นี่นะคิดใหม่เลยจริงออกไปไม่มีอะไรเลย ไปตายอย่างเดียวเลย
แท็กซี่ไง แท็กซี่ไง
แล้ว
ก็ไปถึงบ้านไม่มีคนที่บ้าน ยากตรงไหน
ครับผม
ตอนนี้คนทางบ้านจะนอนกันยังหรือยังดูเราอยู่
ทำไมมันขึ้นนอนกันเร็วจังวะเมื่อกี้เหมือนมันบอกมันจะเล่นอะไรกันอยู่ข้างหน้าไปแล้ว
โอ้ยอะไรกันขนาดนี้
กำลังสนุกเลย
อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยหยุดเดินดี
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่นอนสักที
เนี่ยตื่นแต่เช้าเลย
แป๊บเดียวตื่นแล้ว
อืม
เหมือนไม่ได้นอน
เดียว มันนอนแป๊บเดียวอ่ะมันนอนกลางวันที่เรานอนกันอ่ะ สวดมนต์อะไรเลย สวดแล้ว
กลางวันยังนอนเยอะกว่านี้
สวดแล้ว
แม็กไปไหนอ๋อ
ไหนสวดมนต์ภาษาคริสต์ให้ฟังหน่อยดิ
ไม่
ศาสนาคริสต์อ่ะ
ก็ไม่ได้ยิน
ฮะ
ก็ไม่ได้ยินสิ ภาษาคริสต์
มุกก่อนนอน
ภาษาคริสต์จะได้ยินได้ไง ภาษาคริสต์ก็เป็นภาษามอญ
เออแล้วถ้าพวกคนที่แบบหูหนวกอ่ะ
ไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษปะ
เป็นใบ้หูหนวกอ่ะ
เบนต้องพูดภาษาอังกฤษปะ
ทำไมล่ะ
แล้วพระเยซูฟังออก
อ้าวทำไมล่ะ
แค่อยากรู้
ฟังออกเพราะว่า
เอาละหลักการแล้วคือ
เออ ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวยาว
เพราะอะไร
เอาสั้นๆก็คือก็เพราะว่าพระเจ้าเป็นคนสร้างโลกทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้พระเจ้าก็เป็นคน
พระเยซูเหรอ
พระเยซูคือ
คือคนที่พระเจ้าส่งมา
ก็คือเป็นพระเจ้าเหมือนกันพระเยซูก็คือพระเจ้าเหมือนกันเป็นพระเจ้าในภาค
พระเจ้านี่คือเหนือซีอุดเหรอ
อุ้ย เขาต้องไปเกี่ยวกับเจ้าอีกหรือเปล่า
ได้ไงอ่ะนั่ง
ขอโทษนะฮะดูเบอร์ที่จะขับเยอะไปหรือเปล่าครับ
โพไซดอนอะไรอย่างงี้ป่ะ ชอบมากอ่ะบอกตรง
นะไม่น่าเข้าเลย
ซีฟู้ดโพไซดอนเมดูซ่า
อยากให้คุณอ้ำแล้วลืมไป
สงสัยจะดูเยอะไปหน่อยแล้วนะฮะ
แต่บอกชื่อพระเจ้าไปดิว่าชื่ออะไร
เออก็คือ
พระเจ้าแล้วแต่บางคนจะเรียก พระยะโฮวา พระยะโฮวาบางคนก็จะเรียก
อย่างนี้
เดี๋ยว search ได้เลยเหรอ
พระโฮ เออ
ยะโฮวาหน้าตาเป็นไง
เขาไม่มีนะ
อ๋อ
มันเป็น
ไม่ได้ฟัง
เราเชื่อว่าในพระคัมภีร์เขียนว่า
ทุกวัน
พระเจ้าสร้างมนุษย์มาตามรูปลักษณะของพระองค์
แน่นอนนะ
ก็แต่เขา
แต่ที่พอพูดคำหนึ่งว่าโต้งร้องเพลงว่าธรรมชาติที่สามารถสร้างให้คนหน้าตาไม่เหมือนกันอ่ะที่แบบเออว่ะ
โอ้ยมันมีมากกว่านั้นพี่โบ๊ทถ้าพี่โบ๊ทจะสงสัยนะมันมีเยอะกว่านั้นเยอะมากที่แบบ แล้วที่โบ๊ทบอกว่าพี่โบ๊ทใช้ชีวิตแบบแค่ทำดีทำชั่วพออะไรเงี้ยโอเคนะมันสำหรับชีวิตเนี้ยดีแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบสงสัยอะไรเงี้ย
โดนด่าไปเลย
มันก็จะแบบ มันมีคำถาม